สวัสดีทุกคนครับผมออกไปทำธุระหาคุณประทีปอีกแล้วไปก่อนขอเดินทาง ฮึช
สวัสดีครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ Good morning ครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวมีประชุม วันนี้วันจันทร์แล้วเนาะ เกือบลืมว่าวันนี้วันจันทร์ ประชุมก็ประชุมประจำอาทิตย์ครับ แล้วก็ตอนเย็นอันนี้นัดสำคัญก็คือ เราจะมาปิดมหากาพย์เมืองรูปะที่เริ่มต้นกันมาอย่างยาวนาน อ้วน วันนี้อ้วนแข่งกับพี่ <laughs>
มาเจอคุณประทีปอีกแล้วครับ ทำไม่เสร็จสักทีคราวนี้วันนี้เราต้องเสร็จแล้ว ครั้งที่แล้วมีคนเข้าใจผิดนะนึกว่าผมว่าหัวเว่ยไม่ดีไงไม่ใช่นะคือพ่อโทรหาไม่ค่อยติดนึกออกปะคือมือถืออ่ะมันยังใช้ดีอยู่แต่ทีนี้เนี่ยอยากใช้ให้สะดวกขึ้นเออให้มันครบ ecosystem ก็เข้าใจว่าแบบ Apple Environment อ่ะมันมันมันอย่างนั้นนะ เออ
มื้อเช้าวันนี้ครับ ข้อเสียเดียวของร้านนี้เลยคือร้านนี้ไม่มีเส้นเล็กครับ ล้างมือแล้วเด้อเราก็เลยต้องกินสลับไประหว่างเส้นหมี่กับเส้นใหญ่ โชคดีที่ทั้งสองเส้นก็อร่อยทั้งสองเส้น อาจจะสงสัยว่าร้านอะไร อันนี้แบบว่าพี่จอตอบไปในไลฟ์นะ มีคนถามว่าเฮ้ยพี่แถวบ้านพี่มีอะไรอร่อยบ้าง ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ พี่จอก็ไล่ยาวเลยครับ ร้านนั่นร้านนี่ แล้วก็เนี่ยแหละมีร้านนี้คือหนึ่งในนั้น ก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ชื่ออนามัยอร่อย น้ำส้มคือทีเด็ดมากเพราะว่าเปรี้ยวปิ๊ดเปรี้ยวกว่าชาวบงชาวบ้านนะใส่แม่งทั้งถุงไปเลย น้ำส้มอร่อยแล้วเผ็ดกำลังดีด้วยแหมทีนี้ก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับ ทีเด็ดเลยคือทั้งหมูทั้งเนื้อดีหมด หมูก็ดี หมูดีสู้เนื้อได้เลยด้วยซ้ำทั้งหมูตุ๋นหมูชิ้นหมูสดลูกชิ้นนะได้หมดเลยนี่คลุกเข้าไปโอ้น้ำลายสอนะจุดจุดเด้น้ำลายสอ น้ำซุปก็อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวน้ำก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยแหละแต่ว่าพี่จอต้องต้องกินแห้งครับพี่จอก็เลยสั่งแห้งเท่านั้นเองนะดูสินี่คือปริมาณของสองถุงขออนุญาตหนึ่งคำนะครับ บึ๊บเข้ามาเนี่ยตรงนี้นี่บึ๊บเข้ามาเนี่ยตรงนี้นี่ แคบหมูหนึ่งชิ้น Enjoy eating people อร่อย
อิ่มละไป
แถวนี้แม่มาครั้งสุดท้ายกี่ปีอะ
เอ่อสิบกว่าปีแม่ไม่ได้เคยมาเลย แต่ว่าเมื่อตอนสมัยอิสระเล็ก ๆ เนี่ย เราเคยมาซื้อของ
ประจำอ่ะที่เนี่ย
ประจำที่นี่
โอโต้ซังชอบมานี่ครับ
เป็นชุมชนญี่ปุ่นในสุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่ง
นี่ฮะ แถวนี้เป็นแบบเหมือนพื้นที่ความทรงจำของครอบครัวฮาตะนะทำธุระเสร็จก็มาแวะกินร้านนี้ครับวันนี้อยากกินร้านนี้ อาแมงเคอิ อ่ะ นี่ This is เตาวอกนี่คือเตาวอกนะครับ เตาวอกที่จอร์จโหยหา ถอดหน้ากากนะครับจัดไปชอบรสชาติของร้านนี้นะมากินก็มากินเรื่อยๆเลยคือแบบมันเป็นญี่ปุ่นผสมจีนอ่ะ ก็จะรสชาติเข้มข้น มีความเชงเชงหน่อย น้ำซุปน้ำซุป โอ้ดูควัน เค็มได้ใจ หมูหมูคือแบบไม่จำเป็นต้องละลายมากนะผมว่าผมชอบอะไรที่แบบธรรมดา อืม เน้นๆแต่ถ้าใครที่ต้องบอกเลยครับอันนี้ผมสั่งแบบ ทงคัตสึโชยุเนาะค่อนข้างเค็มถ้าใครที่ไม่ชอบเค็มก็อาจจะไม่ไม่ชอบนะครับแต่ถ้าใครที่ชอบกินถ้ามันมีรสชาติเค็มหน่อยรสชาติเข้มๆหน่อยก็อันนี้เลยครับ อืม Enjoy eating.
ดูนมมันนี้สิ ดูนมมันนี้สิ นี่นี่นี่ มีน้องบอกอยู่ว่าพี่จอต้องทำอัปปากาโต้คืออย่างนี้มันก็เกือบเกือบได้แหละครับอัปปากาโต้พี่จอไม่อยากเสียดายพี่จอเสียดายไอติมพี่จอไม่อยากเสียไม่พี่จอไม่อยากเสียไอติมในการทำกาแฟเพราะกินกาแฟทุกวันมันจะเท่ากับเรากินไอติมทุกวันเนี่ย อ่ะ New Challenger เฮ้บมันจะไปยากอะไรคือจริงๆซีรีส์นี้มันควรหมดนานแล้ว
ยิ้มให้ใครเหรอ โคตรเก๊กเลย
ดู ไม่มีร่องรอยนะครับไม่มีแม้แต่หยดเดียวที่หลุดออกมาเรื่องความสะอาดนี่เป็นเรื่องที่พี่จอร์จใส่ใจในทุกๆครั้งในการทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเครื่องดื่มหรือว่างานทำอาหารความสะอาดและความเป็นระเบียบคือเรื่องที่แม่พี่จอร์จสอนมาตั้งแต่ที่พี่จอร์จยังเด็กแล้วก็จะให้ความสำคัญกับมันอยู่เสมอนะครับขึ้นมาประชุมงานดีกว่าครับไม่น่ามีใครฟังอะไรเราแล้วล่ะครับ
Unbox ครับมีใครส่งอะไรมาให้ก็ไม่รู้ ไหนดูซิ ว่าเราได้อะไรวันนี้โอ้ โอ้ใบนี้ฝากให้พี่จอร์ดนะคะขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะครับพี่ขอบคุณครับอันนี้ก็แปลว่าของเรานะจ๊ะไหนดูซิมันคืออะไรมันคือหมวกครับผมอะไรเนี่ย right now <laughs> เป็นโลโก้เดียวกับวัคซีนไฟเซอร์นะฮะ <laughs> Need a good vaccine <laughs> right now เท่นะเท่นี่อันนี้ก็ปล่อยห้อยอย่างนี้เลยปะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ right now เดี๋ยวอันนี้เอาไปให้จอร์ดนะฮะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ต้นโพที่เกิดบนหลังคาบ้าน
นี่คือย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่ซ้อมถ่ายอ่ะ
เออวันนั้นอะ
ทุกคนเออเออทุกคนจำได้ไหมคือวันนั้นน่ะที่พี่จอร์จเดินเข้าไปห้องไอ้แห้งอ่ะแล้วก็ไปคุยกันเรื่องเฮ้ยฟ้าสวยดีอ่ะแล้วมีรางน้ำอ่ะแล้วรางน้ำห้องไอ้แห้งอ่ะมันพังข้างบนนั้นน่ะเป็นห้องที่พี่จอร์จ stream อ่ะอันนั้นมีรางน้ำเหมือนกันและอันนี้คือต้นไม้จากรางน้ำอ่ะ
โคตรใหญ่จะใหญ่เท่าฉันแล้วอะ
นี่เพิ่งถอนออกมาเพราะว่าวันนี้คนสวนมาที่บ้านโอ้ my god
เอาไปปลูกดีไหมวะ
อันนี้คือต้องเรียกมันว่ากาฝากใช่ไหม
นั่นน่ะดิ
คือมันมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างตั้งใจอ่ะ
คือเรามีต้นโพหลังบ้านใช่ป่ะแล้วเราว่าลูกมันอะไปตกในรางน้ำแล้วมันก็คงโดนน้ำมันก็เลยโตเว้ย
อืม อืม
เออแต่มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ
อย่างนี้คือมันรอดหรือยังวะ
มันรอดนะดูรากแม่งโคตรใหญ่อะ
เออเราเอาไปลงดินไหม
ลงดินหรือลงกระถางดีวะใช่ไหม
ลองถามแม่นะเออเผื่อมันรอดนะ
หน้าตาเหมือนโสมเลยวะ
ใช่เนี่ยถูกมันใหญ่มากเลยเด็
อ่ะให้เทียบกับนิ้วฉันอะ
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดในรางน้ำ
อ่าเนี่ยเนี่ยมุมนี้นี่ตรงมุมนี้ เทียบกันกับนิ้วคนลองดูดิ
พอตอนที่เราดูจากข้างล่างขึ้นไปอ่ะมันดูเหมือนเล็กเว้ย
ใช่
มันเรานึกว่าประมาณนี้
เพราะเราเห็นแค่นี้เราเห็นแค่นี้เออเราเห็นแค่นี้มันแม่งเออโอ้โห
เออ
ลองไปปลูกต่อดีกว่า
เธอลองปลูกดิใบมันก็สวยนะไม่รู้หัวใจเท่อยู่นะ
แล้วก็ตั้งชื่อต้นไม้นี้ว่าก็กูจะเกิดอะใครจะทำไม
น้องรางน้ำ น้องรางน้ำ
ปัมปามโอ้โห นี่ นี่ครับผม เฮมเลมอนเนดนะครับลาฟโซดานะฮะโอ้โหของยินเดี่ยวนะของพี่แก๊ปพี่ยูส่งมาให้ทานเขาบอกว่ามีหน้าผมอยู่ในนี้ด้วย <laughs> มาชิมครับผสมเฮมก็คือใส่กัญชงไว้ด้วยอือหือของเขียวมาเลย อืมพอเป็นเลมอนเนดเนี่ยเลมอนมันก็จะมีแบบกลิ่นขมของมันอยู่กลิ่นเปลือกมันนะเนาะมันจะมีความขมอยู่นิดนึงแต่พอมาเจอกับเฮมแล้วเนี่ยมันยิ่ง boost ความขมนั้นขึ้นมาคือรสเฮมชัดมากนะครับบอกเลยพี่เสียงเดียวคราวหน้าเอาให้ซ่ากว่านี้ผมชอบซ่าๆนะอันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นชอบซ่าหรือเปล่าคิดว่าซ่ากำลังดีแต่แบบสำหรับผมแม่งต้องซ่ากว่านี้ฮะแก้ไขได้แต่รสชาติเนี่ยดีแล้วรสชาติอร่อยแล้วครับผมก็เฮมเต็มๆเนี่ยแค่พูดอย่างเงี้ยปุ๊บอะลมเข้าไปนะโอ้โหกินตีออกมาเลยไปครับ อืม วันนี้มีเด็กกินว่ะอิสระ
เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับปิดมหากาพย์มึงรู้ปะเสร็จสิ้นอาจจะไม่ครบทุกคนครับปกตินี่ประชุมงานกันยังไม่เปิดกล้องกันเยอะขนาดนี้นี่กำลังจะลงไลฟ์แล้วครับผมนี่พวกแชทออกทีวีออกทีวีออกทีวี ออกทีวีออกทีวี เรียบร้อยขอบคุณทุกท่านที่อยู่ดูครับมึงรู้ป่ะขอบคุณทุกคนจริงๆครับหวังว่าจะชอบหวังว่าจะมีโอกาสกลับมาทำใหม่สักรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จอนนั่งลุ้นต่อเพราะว่าคืนนี้แม่งมีเปิดตัว Apple กูจะเอาแล็ปท็อปสิบหกนิ้วเดี๋ยวดูด้วยกันไปขออภัยใช้กล้องมือถือครับนี่ครับสี่ทุ่มโอ้ยสะอึกสี่ทุ่มสิบห้าครับรางวัลชีวิตว้าวนี่มีเอ่อกุ้งไข่เค็มปีกไก่ทอดซ้ำตมส้มตำแล้วก็ข้าวครับได้กินข้าวแล้วครับมีใครทราบบ้างว่างาน Apple กี่โมงกูถามไปกว่าจะได้คำตอบก็ต้องรอพวกนี้จะได้เดี๋ยวกูโอ้ยสะอึกขึ้นไปถาม Google คืนนี้ที่รักคืนนี้เขาจะรอดูไลฟ์ Apple เว้ย Apple Apple มีไลฟ์คืนนี้ ปั๊มไม่แน่ใจอ่ะเขาจะรอดูไลฟ์เพราะว่าเขาลุ้นให้มันมี MacBook Pro สิบหกนิ้ว
อ๋อเหรอ
ใช่เขาลุ้นให้มันเปิดตัวคืนนี้
ทำไมมันเร็วจัง
เออสะอึก มันน่าจะมันน่าจะเปิดตัวตอนนี้มันน่าจะงานเนี้ย
อืม
นั่นแหละครับผมขออนุญาตกินข้าวก่อนครับแล้วเจอกันอีกทีงาน Apple มาแล้วมาแล้วเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วแม่มันทำหน้านี้น่ารักดีนะตอนนี้ครับดูกันอยู่ประมาณ สองแสน สองแสน กว่าคนในช่องทางเดียวก็คือในช่องทางที่ Apple มาไลฟ์อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ Only one minute to go
เอ้ยแจ๊ดเอ้ย
เอ้ยนี่อิสระอยู่ในสายด้วยเฮ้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 ยเลยที่ยังยังยังมายังมันดูสดใสดีนะพอมันรันด้วยหน้าอีโมจิมันเฮ้ยเนี่ยซูมแล้วซูมแล้วซูมแล้ว MacBook Pro สิบหกนิ้ว บอเฮ้ยเดี๋ยวเราจำจำแล้วกันนะจำจำรอดู MacBook Pro เอ้ย back to team แล้วว่ะกับพี่จอร์จที่กำลังจะหลับเขากำลังสรุปเรื่อง โอ เอส ที่โฟมาชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาที What เฮ้ยเปิดตัวแต่ โอ เอส เหรออิสระ
ตะเข้
ไอ้เหี้ย
อะไรกันมา
หนึ่งชั่วโมงห้าสิบของโก
คืออะไร
โอ้ยเปิดตัวแต่ โอ เอส
ลาก่อยจอร์จ เท่จบคลิปไป
อ่า Have a good day อย่าเป็นแบบกู see you bye.